ชายคนนั้นกำลังโปรยหิมะลงบนยอดเขาเอเวอเรสต์จากนั้นเขาก็ใช้ค้อนสร้างรูปทรงของภูเขาเขาเป็นลูกจ้างของพระเจ้าเต็มเวลาทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาด้วยความขุ่นเคืองใช้เวลาห้านาทีล้างจานแล้วทำอาหารเช้าให้ตัวเองเวลาที่เขาใช้กินคือช่วงเวลาที่เขาเพลิดเพลินที่สุดของวันแต่เมื่อเขาฉีกปฏิทินออกเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงตรวจตราเมื่อคิดถึงงานทั้งหมดที่เขาละเลยไปเขาจึงรีบกินขนมปังให้หมดภายในไม่กี่คำคว้ากล่องเครื่องมือแล้วรีบวิ่งออกไปสิ่งแรกคือการตัดแต่งป่าเขาเข้าไปในป่าตัดแต่งกิ่งไม้ที่รกครึ้มและรกเพื่อให้แสงแดดส่องถึงพื้นสิ่งต่อไปคือการขึ้นรูปยอดเขาซึ่งต้องใช้เทคนิคการตอกที่แม่นยำเขาตีหินอย่างระมัดระวังทำให้ภูเขาแต่ละลูกมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะเขาขี้เกียจหิมะจึงบางมากอยู่แล้วเขารีบโปรยหิมะเติมเต็มให้เต็มภารกิจสุดท้ายคือการเติมน้ำให้เต็มผืนน้ำใหญ่เพราะความขี้เกียจของเขาผู้คนจึงไม่มีน้ำดื่มเขายืนอยู่ริมทะเลสาบค่อยๆรินน้ำบริสุทธิ์ลงไปอย่างช้าๆและแม่นยำทันใดนั้นกลุ่มชนพื้นเมืองก็พบเขาพวกเขาคิดว่าชายคนนั้นกำลังปัสสาวะลงในทะเลสาบนั่นเป็นน้ำดื่มของพวกเขาและพวกเขารู้สึกขุ่นเคืองใจอย่างมากชาวพื้นเมืองยกอาวุธโบราณขึ้นตะโกนขู่ใส่ยักษ์ย้ายทันใดนั้นยักษ์ย้ายก็สังเกตเห็นพวกเขาเขาหยุดงานและรีบอธิบายว่าเขาไม่ได้กำลังปัสสาวะลงในทะเลสาบเขาเป็นเพียงผู้รับใช้ของพระเจ้ากำลังทำงานเพื่อประดับประดาโลกหัวหน้าเผ่าพิจารณาเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วนและค่อยๆลดความระมัดระวังลงพวกเขาไม่เคยคิดว่าโลกต้องการการบำรุงรักษาชาวพื้นเมืองเริ่มเคารพผู้ส่งสารของพระเจ้าผู้นี้เมื่อยักย้ายจากไปพวกเขาก็ไม่ลืมที่จะกล่าวคำอำลา